สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับนะวันนี้ยุทธก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของ ภัยจากแอปเงินกู้เถื่อนนะครับ วันนี้มีเคสของน้องท่านหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวดูตามข้อความด้านล่างเลยนะครับนะเขาบอกว่าพี่คะพอดีว่ามีแอปเงินกู้เถื่อนพวกนี้แหละเราสมัครไปเพื่อดูวงเงินก็คล้ายๆกับว่าเราลองสมัครใช่ไหมเช็คเครดิตใช่ไหมล่ะนะฮะแต่ไม่ได้กู้มันเราแค่เช็คเครดิตดูว่ามันสามารถที่จะกู้ได้หรือเปล่าไง จะเป็นอะไรไหมคะ มันจะไปกวนเบอร์เพื่อนคนอื่นๆในโทรศัพท์ไหมนะฮะแต่มีของ Ken Mobile นะครับ อยู่ๆเนี่ยมันโอนเข้ามาให้เนี่ย960 บาท บอกให้เราเนี่ยใช้หนี้ 1,600 ดูดิ ดอกเบี้ยนะ 640นะฮะ640 บาท ซึ่งเราตกใจมากนะครับ รีบโอนเงินคืนไปเนี่ย960 บาท ตามที่มันส่งมา และร้องเรียนไปว่าไม่ได้ต้องการกู้มันจะมาตามรังควานคนรอบตัวเราไหม ผู้ที่มีในรายชื่อในมือถือเรานะตอนนี้เครียดมากนะครับ กลัวจะไปเดือดร้อนคนอื่นเขานะฮะ คืนเงินไปเนี่ยนะฮะภายใน10 นาทีเลยนะฮะและร้องเรียนในแอปมันไปว่าไม่ได้ประสงค์จะกู้นะฮะไอ้เคสแบบนี้นะครับที่เราเคยได้พูดคุยเนาะนะครับซึ่งน้องเขาอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะเพิ่งเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะก็จะบอกแบบนี้ก่อนว่า สิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ อาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะฮะมันอาจจะจบก็ได้แต่เท่าที่ผมได้ดูอ่ะมันไม่จบนะฮะมันไม่จบแต่ก็อย่าเพิ่งกลัวไปนะครับคือหลายๆท่านเนี่ยเนาะเข้าไปสมัครเนาะอยากเช็คเครดิตนะครับแต่ทีนี้มันโอนให้จริง แล้วทีนี้มันจะทวงเนี่ยภายใน7 วันแล้วดูดอกเบี้ยดิดอกเบี้ย500-600เนี่ย ได้960แต่ต้องจ่ายคืนเนี่ย 1,600ซึ่งน้องเขาแบบไม่สบายใจใช่ไหมเหมือนหลายๆคนอ่ะไม่สบายใจเฮ้ยเอาไงดีโอนคืนไปเท่าที่มันส่งมาให้ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น มันทวง มันจะทวงอีกเพื่อที่จะเอาดอก จริงๆนะฮะมันมีจริงนะครับ มันทวงเอาดอกนะฮะแล้วโทรหาคนรอบข้างด้วยถ้าเราไม่ให้ดอกเบี้ยนะครับผมถึงบอกน้องๆหลายๆท่านนะ ว่าไม่ต้องคืน นะ ไม่คืนเพราะอะไรเนี่ยพอคืนไปแล้วมันเป็นแบบเนี้ยนะฮะคืนไปแล้วเป็นแบบเนี้ยซึ่งตอนเวลาเราไปแจ้งความใช่ไหมตำรวจก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณก็คืนยอดเข้าไปดิ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็มาแจ้งความซะนะเพราะเราเนี่ยไม่ประสงค์จะกู้เราแค่ลองเช็คเครดิตนู่นนี่นั่นอยู่ดีก็โอนมาแล้วเราโอนคืนไปเนี่ยมันก็โอเคผมเข้าใจนะครับว่าโอเคที่ว่าเราไม่ต้องการเราก็เลยโอนคืนยอดที่มันให้มาแต่ทีเนี้ยมันยอมที่ไหนอะใช่ปะล่ะ มันยอมที่ไหนอะมันก็โทรทวงอยู่งั้นน่ะนะครับจะเอาให้ได้อะจะเอาดอกเบี้ยให้ได้ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะมีคำพูดเป็นคำนิยามนะฮะที่ฮิตมาก รู้งี้ไม่น่าโอนคืนมันไปเลย เห็นไหมยุทธก็เคยทำคลิปบอกนะครับว่าไม่ต้องคืนมันหรอกนะฮะคืนไปแล้วมันเป็นแบบนี้ เราต้องเข้าใจนะครับ พวกนี้มันเป็นแอปเถื่อนเป็นมิจฉาชีพนะเป็นโจรอะอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้สนใจคุณหรอกนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนี่นะครับ ก็ไม่รู้นี่มันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะฮะมันก็จะกดดันคุณเอาดอกเบี้ยคุณจะเอาให้ได้ว่างั้นเถอะ คราวหลังนะครับแต่หลายคนเนาะที่เจอเคสแบบนี้นะครับ คุณไม่ต้องคืนเลย เอามาแล้วบิดเลย ตั้งแต่ยอดแรกนี่แหละ เอาให้มันรู้ๆกันไปนะครับ ใครจะดราม่าแล้วแต่นะฮะแต่ถ้าคุณมาเจอแบบเนี้ย คุณจะทำยังไง ถ้าคุณโดนแบบเนี้ยมีผลกระทบต่อคุณแบบเนี้ยเดือดร้อนกับคุณและคนรอบข้างแบบเนี้ยทั้งที่เราโอนเงินคืนไปหมดแล้ว <laughs> คุณจะเอาไงอะ ถ้าคุณไม่ทำแบบผมอะ คุณจะยอมเหรอ อย่างนี้มันก็เป็นเบี้ยล่างพวกแอปเถื่อนทั้งประเทศเลยดิ ก็ทำให้มันรู้มั่งดีนะครับทำให้มันรู้นะฮะก็เอาซะแล้วก็บิดจบ ให้มันอยู่แบบนั้นน่ะ ให้มันแบบงงๆแบบนั้นน่ะนะฮะไม่ต้องคืนนะครับคราวหลังไม่ต้องคืนนะฮะ มันคล้ายๆกับ เวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าพวกเราอะ ใหม่ๆกันอยู่เลยเพิ่งจะเจอแบบนี้โอ้โหมันก็ตกใจใช่ไหมล่ะคราวหลังนะฮะอย่าโลกสวยนะครับไม่ต้องกลัวฮะใครจะบ่นใครจะว่ายังไงก็ช่างนะครับคือคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบเราเขาไม่รู้หรอกคนที่เจอเท่านั้นเขาจะรู้เขาจะเอาปุ๊บบิดปั๊บเลยนะฮะไม่สนโทรมาก็ไม่รับหรือใครจิตแข็งใครโอเคหน่อยรับสายแล้วโทร คุยด่าคืนน่ะเอาง่ายๆว่าด่าคืนภาษาชาวบ้านน่ะ ด่ามาด่ากลับไม่โกงอะไรประมาณเนี้ยนะฮะเดี๋ยวมันก็ไปเองมันทำอะไรไม่ได้ในเรื่องของทางกฎหมายจะดำเนินคดีจะฟ้องร้องใครไม่มีทาง จริงไม่มีทางคุณเอาแบบนี้แล้วกันถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ เอาตามนี้เลย เอาปุ๊บบิดปั๊บไม่ต้องคืนเดี๋ยวจะมีคำถามตามมาว่าจะมีคำพูดตามมาว่ารู้งี้ไม่น่าคืนเลยพี่มันมาทำกับเราแบบนี้อีกได้ยังไง ไม่ต้องคืนจบ